สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬา รายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับเราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ ท่านผู้ชมครับช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีครับก็ว่ามีการแข่งขันนะครับกีฬาฟุตซอลในระดับนักเรียนนะครับของรายการ SDN ฟุตซอล no L นะครับที่ทางสสส จัดขึ้นเพื่อที่จะให้น้องๆนะครับนักเรียนมัธยมต้นนะครับได้มีเวทีในการแข่งขันกีฬาการเพื่อสุขภาพแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดนะครับห่างไกลจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีนะครับที่น่าชื่นชมแล้วก็ยกย่องนะครับโดยในการคัดเลือกในรอบจังหวัดสระบุรีนั้นก็จัดขึ้นที่โรงเรียนเทศบาล3นะครับวัดสหมิตรมงคลนะครับอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีสนามเจ้าภาพก็คือสนามของเส้าหลินสระบุรีครับเส้าหลินสระบุรีก็เป็นโรงเรียนที่มีเอกลักษณ์นะครับนักเรียนทุกคนนะครับรวมไปถึงโค้ชผู้ฝึกสอนก็จะตัดผมเกรียนนะครับเหมือนพระเส้าหลินเลยนะครับ ผู้ฝึกสอนเนี่ยก็คือครูก๊อฟครับคำรณขอจรกลางผู้ที่ มีใจรักในการกีฬาฟุตซอลนะครับทำทีมนักเรียนด้วยนะครับแล้วก็ทำทีมระดับมหาลัยของศรีนครินทรวิโรฒด้วยก็ถือว่ามีผลงานอย่างมากมายในตลอดปี 67 ที่ผ่านมานะครับและสำหรับน้องๆของโรงเรียนเส้าหลินสระบุรีเนี่ยก็เป็นระบบแบบโรงเรียนกินนอนครับก็มีการไปเฟ้นหานักเรียนที่มีแววครับนักเรียนนักกีฬาที่มีแววเอามากินนอนอยู่ร่วมกันแล้วก็เรียนหนังสือด้วยแข่งกีฬาด้วยแล้วก็เดินสายไปแข่งกีฬาต่างๆในหลายๆที่นะครับในครั้งนี้เนี่ยก็ทางด้านโรงเรียนเส้าหลินสระบุรีก็ได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตซอลนะครับเจ้าภาพคัดเลือกในรอบจังหวัดนะครับของ Sdn no L นะครับสำหรับผลการแข่งขันนะครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างวัดสามิตรมงคลนะครับ แล้วก็โรงเรียนวังม่วงวิทยาคม จังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ เป็นทางด้านสามิตรมงคลนะครับ คว้าแชมป์ไปครองได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จับมือกับทางด้านวังม่วงวิทยาคมนะครับ ไปแข่งขันในรอบสุดท้ายที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขัน แล้วก็รวมไปถึงพิธีมอบรางวัล แล้วก็นอกจากนั้นก็มีคำให้สัมภาษณ์ของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอ
หนองแคครับ
หนองแคจังหวัด
สระบุรีครับ
ที่นี่คือโรงเรียน
เทศบาล3วัดสามิตรมงคลครับ ตั้งตรงจิต6
โอเคครับวันนี้ก็มีการแข่งขันฟุตซอลนะครับ ของสสสนะครับ รอบคัดเลือกในจังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อที่จะคัดเลือกตัวแทนจากจังหวัดสระบุรีนะครับ2ทีม2โรงเรียนนะครับ ไปเล่นที่จังหวัด
อ่างทองครับ
วันนี้นะครับทีมที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่อ่างทองก็คือโรงเรียน
เทศบาล3วัดสามิตรมงคลกับโรงเรียน วังม่วงพิทยาคมครับ
โอเคนี่ครับฟุตบอลฟุตซอลนะครับ SDN ฟุตซอล no L 2025 นะครับ ปีนี้ก็ได้รู้แล้วนะครับ ทีมที่ได้ผ่านไปเล่นฟุตซอลในรอบสุดท้ายที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองก็คือวังม่วงกับเส้าหลินสระบุรีนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการแข่งขันนะครับ แล้วก็พิธีมอบรางวัลกันชื่อน้องอะไรครับวันนี้
ชื่อเบนเทนครับ
เบนเทนนะครับ วันนี้เบนเทนชื่อจริงชื่อเด็กชาย
วิชยุทธโยธาภัยครับ
มาตอนนี้อยู่มอะไร
ม.1 ครับ
ม.1 มาอยู่ที่เส้าหลินสระบุรีได้ไง
เขาไปคัดที่จังหวัด
จังหวัดอะไร
ต่างๆครับ
อ๋อจังหวัดต่างๆแล้วเราอยู่จังหวัดอะไร
ชัยภูมิครับ
โอเคอ่ะเกมเริ่มแล้วไปดูกัน
ปีนี้ก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้จัดการแข่งขันเป็นเจ้าภาพระดับภาคกลางของจังหวัดสระบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับทางโรงเรียนก็ได้สนับสนุนทุกอย่างโดยเฉพาะได้รับการสนับสนุนจากท่านสส.วัชรพงศ์ผู้วิจิตรสุวรรณนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสระบุรีท่านนายกสุนทรเข็มนาคนะครับนายกเทศมนตรีตำบลหนองแคและเป็นอุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสระบุรีและคณะผู้บริหารเทศบาลทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผอ.จักรสารจึงรัศมีพานิชนะครับผู้อำนวยการกองการศึกษาซึ่งเป็นผู้ดูแลโรงเรียนทั้ง5โรงเรียนนะครับ ทั้งโรงเรียนเทศบาล3วัดสามมิตรมงคลตั้งตนจิตด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนักกีฬานะครับในทีมที่ผ่านเข้ารอบนะครับก็ได้แก่ของโรงเรียนวังม่วงนะครับและซึ่งจะมีอีกคู่หนึ่งนะครับที่จะเริ่มการแข่งขันใน ต่อไปนี้นะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านทุกโรงเรียนที่มาร่วมกันนะครับแล้วก็โรงเรียนไหนที่ยัง นะครับไม่ได้เข้ารอบไม่เป็นไรนะครับการกีฬานะครับเราก็จะสนับสนุนแล้วก็ปีหน้าเรามาเริ่มแข่งขันกันใหม่นะครับฝึกซ้อมฝึกทักษะต่างๆนะครับให้เพิ่มพูนนะครับเพราะว่าการกีฬาเป็นการสนับสนุนร่างกายคณะความสามัคคีความมีวินัยส่งเสริมนะครับแล้วก็ เลิกยาเสพติดใช้ในเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับและในช่วงนี้นะครับทางโรงเรียนเทศบาล3วัดสามมิตรมงคลตั้งตรงจิต6นะครับก็ได้เปิดรับสมัครนักเรียนนะครับ ซึ่งทุกระดับภาคนะครับ ผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจที่จะให้นักกีฬาหรือบุตรหลานของท่านนะครับมาฝึกฟุตซอลและก็จะได้มีอนาคตในการเรียนรู้ต่อไปนะซึ่งทางโรงเรียนวัดสามิตรเมื่อมา แข่งขันฟุตซอลแล้วนะครับทางโค้ชนะครับ นักเรียนที่จบไปนะครับเกือบ 100% นะครับได้ไปโรงเรียนต่างๆอย่างเช่นโรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับถ้าผู้ปกครองท่านใดสนใจมาสมัครได้นะครับที่โรงเรียนเทศบาล3วัดสามิตรมงคลตั้งตรงจิตครับ
ช่วงนี้มากันที่รายการแข่งขันฟุตซอลนักเรียนและก็ในระดับมหาวิทยาลัยรายการใหญ่ของประเทศไทยอย่างไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับที่กำลังจะจัดในฤดูกาล 2025 ขึ้นแล้วนะครับทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่น U15 U18 และก็ในระดับอุดมศึกษานะครับรายละเอียดและกติการรับสมัครก็มีดังนี้ครับฟุตซอลไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับฟุตซอล Qualifier The Championship 2025 นะครับก็เป็นรอบคัดเลือกนะครับเปิดรับสมัครทีมทั่วประเทศ 3 รุ่นในรอบคัดเลือกมี U15 U18 แล้วก็ University หรือว่ามหาวิทยาลัยนะครับ โดยการแข่งขันไอมาเน่ไทยแลนด์ฟุตซอล Qualifier The Championship 2025 จัดโดยชมรมฟุตซอลนักเรียนพัฒนาความเป็นเลิศร่วมกับชมรมฟุตซอลอุดมศึกษาพัฒนาความเป็นเลิศและบริษัทไอมาเน่ไทยแลนด์จำกัดนะครับ จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 มีนาคม 2568 โดยการแข่งขันแบ่งเป็น 3 รุ่น ในรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี และรุ่นอุดมศึกษานะครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับ ผู้สมัครเข้าแข่งขันต้องเป็นผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ในสถาบันที่ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน ก็คือหมายความว่าเรียนอยู่โรงเรียนไหน เรียนอยู่มหาวิทยาลัยไหนเนี่ยน้องๆนักกีฬาจะต้องมีชื่อ เรียนหนังสืออยู่ในสถาบันนั้นนะครับ จะไปเอาเด็กโรงเรียนอื่น เด็กมหาลัยอื่นมาเล่นไม่ได้ น้องๆต้องมีชื่อจริงได้เรียนจริงนะครับ ในระดับนักเรียนนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ต้องเป็นผู้เกิดระหว่างปี 2553 ถึง 2554 และระดับนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ต้องเป็นผู้ที่เกิดระหว่างปี 2550 ถึง 2552 ในระดับอุดมศึกษาต้องเป็นผู้ที่กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี อายุไม่เกิน 25 ปี และต้องเกิดระหว่างปี 2550 ถึง 2543 ผู้สมัครเข้าแข่งขันผู้หนึ่งมีสิทธิ์ส่งชื่อสมัครเข้าแข่งขันได้เพียงทีมเดียวเท่านั้น หากมีชื่อหนึ่งคนไปแข่งหลายโรงเรียนนะครับ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงแข่งขันตลอดการแข่งขัน จะมาอ้างว่าไม่ทราบทีหลังไม่ได้นะครับ สำหรับกำหนดการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ 22 ถึง 30 เมษายน 2568 นี้ ณ ยิมเนเซียม 6 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โดยจำนวนการคัดเลือกทีมเลื่อนชั้นในแต่ละประเภทมีจำนวนดังนี้ ระดับรุ่น U15 นะครับ ทีมที่ได้รองชนะเลิศกับทีมชนะเลิศ จะได้เข้าแข่งขันรายการ i m a n e Thailand U15 ฟุตซอลลีก 2025 ระดับนักเรียนในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ทีมรองชนะเลิศและทีมชนะเลิศ จะได้เข้าแข่งขันรายการ i m a n e Thailand U18 ฟุตซอลลีก 2025 ในระดับอุดมศึกษา ทีมรองชนะเลิศและทีมชนะเลิศ ก็จะได้เข้าแข่งขันรายการ i m a n e Thailand Futsal University Champions League 2025 นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ แต่ละโรงเรียนแต่ละสถาบันที่มีความสามารถมีทักษะในเรื่องของการแข่งขันกีฬาฟุตซอลนะครับ มาลงแข่งขันชิงเงินรางวัล ชิงถ้วยรางวัลกัน เพราะว่าน้องๆหลายคนที่เคยแข่งขันรายการนี้นะครับ สามารถต่อยอดไปเป็นนักกีฬาอาชีพได้เซ็นสัญญากับสโมสรมีรายได้มีอาชีพ และพัฒนาตัวเองไปสู่นักกีฬาทีมชาติในที่สุดครับ มากันที่ฟุตซอลในระดับซุปเปอร์ลีก ที่กำลังแข่งขันกันอยู่บ้างครับ ตอนนี้นะครับทีมที่กำลังจะเข้าไปแข่งขันในรอบ Final Four นะครับก็มีแล้วนะครับ3ทีมด้วยกันก็คือธรรมศาสตร์ ราชพฤกษ์แล้วก็เกษมบัณฑิตแชมป์เก่านะครับ ยังเหลือที่นั่งอีกหนึ่งที่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นทีมไหนระหว่างสวนสุนันทาบัณฑิตเอเชีย แล้วก็ราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ ตอนนี้ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ ขอเชิญชมการแข่งขันในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่สนามลำโพสเตเดียม จังหวัดนนทบุรี จะได้รู้กันว่า อีกหนึ่งที่นั่งอีกหนึ่งโควต้าในการแข่งขันรอบ Final Four ที่ธรรมศาสตร์รังสิตจะเป็นทีมไหนนะครับ รักทีมไหนเชียร์ทีมไหนตามไปเชียร์กันได้ 11 กุมภาพันธ์นี้ที่อบต.ลำโพครับผม ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
เป็นไรอ่ะ
ผมตกงานนะครับ ผมจะไม่ทนอีกแล้ว
หยุด ใช้ทิชชู่เยอะโลกจะร้อนพออากาศร้อนฝุ่นจะยิ่งเยอะนะ เฮ้ยคุณทำอะไรอีกเนี่ย
ผมจะเผารูปบริษัททิ้ง ผมอยากลืม
ควันจากการเผาไหม้ ทำให้เพิ่มฝุ่นในอากาศนะ จะไปไหนอ่ะ
ผมก็จะขับรถเล่นให้มันหายเศร้าอะดิ
ขับรถยนต์ส่วนตัวโดยไม่จำเป็น ก็เพิ่มฝุ่นในอากาศ
แล้วผมทำอะไรได้บ้าง
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแค่อย่าทำอะไรที่เพิ่มฝุ่นละอองในอากาศก็พอ ไม่มีงานไม่เป็นไร แต่เราต้องมีอากาศที่บริสุทธิ์เพื่ออนาคตที่สดใส ของคนรุ่นต่อไป
กรุณารอข้ามตามจังหวะสัญญาณไฟคนข้ามถนน
ความดีทำได้ แค่หยุดรถตรงทางม้าลาย
กลับมากันที่ผลการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติขอนแก่นเกมกันบ้างครับวันนี้เรามีความสามารถของน้องๆนักกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับของทีมสมุทรปราการครับหรือว่าทีมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ที่ร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติประจำปี 2568 ขอนแก่นเกมครับเมื่อวันที่ 22-30 มกราคมที่ผ่านมา น้องๆแต่ละคนนะครับก็ได้รางวัลดังนี้ครับในประเภททีมชายก็มีได้เหรียญทองแดงครับนักกีฬาก็มีณัฐกรลีแสวงดีอิทธิพัฒน์ธีระโรจน์วิทย์วีรพัฒน์ เจงใจบุญวินพัฒน์ชัยล้ำเลิศณัชนนท์เตปินใจ ในประเภททีมหญิงก็ได้เหรียญเงินครับมีน้องวิราการทายาพิทักษ์คนนี้เป็นเยาวชนทีมชาตินะครับ มีชยาวดีดีศิลป์อาชิรยารักษาสิริพิมลพัฒน์ธีระโรจน์วิทย์ ในประเภทคู่ผสมก็ได้เหรียญทองเลยนะครับมีน้องวิราการทายาพิทักษ์ ณัชชานนท์เตปินใจนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย มาต่อกันที่เหรียญทองในประเภทหญิงเดี่ยวกันบ้างก็เป็นของวิราการทายะพิทักษ์นะครับที่เป็นน้องๆเยาวชนทีมชาติด้วยนะครับได้เหรียญทองหญิงเดี่ยวมาเลยนะครับ ในประเภทชายเดี่ยวก็ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 หรือว่าเหรียญทองแดงนะครับก็น้องเป็นน้องอิทธิพัฒน์ธีระโรจน์วิทย์ ในประเภทหญิงคู่เป็นเหรียญทองแดงนะครับน้องอชิรยารักษาสิริ น้องพิมรพัฒน์ธีระโรจน์วิทย์ แล้วก็น้องชยาวดีดีศิลป์และจากนั้นก็มีน้องทิพยาพรจินดาอินนะครับก็ นี่ก็เป็นความสามารถนะครับของน้องๆนักเรียนจากสมุทรปราการที่เข้าแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือว่าปิงปองที่การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติขอนแก่นเกมครั้งที่ผ่านมาครับก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้พัฒนาตัวเองพัฒนาฝีมือต่อไปเพื่อจะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติต่อไปในอนาคตครับ
สวัสดีครับ ผมก็เป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการเขต2นะครับ ก็การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติปีนี้ ทีมสมุทรปราการเขต2ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ได้ เหรียญทีมหญิงนะครับ ได้เหรียญเงินนะครับ แล้วก็ ทีมชายนะครับ ได้เหรียญทองแดงนะครับ ถือว่าตามเป้าที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็วันนี้อีกหนึ่งรายการที่เราได้ก็คือคู่ผสมครับ ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทองครับ ก็ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยว และกีฬาของจังหวัดสมุทรปราการครับ ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการแข่งในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางเจ้าภาพครับผู้จัดนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ จัดแล้วก็ต้อนรับนักกีฬาได้เป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ เฮ้
ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 มกราคมที่ผ่านมา ณ สโมสรเรือใบราชวรุณ เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยมีการจัดการแข่งขันกีฬาเรือใบนะครับ 2025 ILCA Thailand National Championship ประเภท ILCA 4 6 และ 7 รายการนี้มีนักกีฬาจากหลายประเทศทั่วโลก โดยมีจำนวนนักกีฬารวมทั้งหมด 95 คนเข้าร่วมการแข่งขัน และหลายคนก็เป็นนักกีฬาที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมาแล้วนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมีนักกีฬาไทย ที่อยู่ในโครงการคัดเลือกจากสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย เพื่อเตรียมคัดตัวไปแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพอีกด้วย การแข่งขันวันนั้นก็ถือว่าเป็นไปด้วยความคึกคักและก็สนุกสนานครับ นักกีฬาทุกคนก็ปล่อยฝีมือ ชิงชัยกันอย่างเต็มที่ครับท่ามกลางทะเลที่สวยงามของเมืองพัทยาครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงครับ การจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ก็ทำให้ ส่งเสริมชื่อเสียงของแหล่งท่องเที่ยวเมืองไทยด้วยครับมีนักกีฬาจากหลายชาติมาร่วมแข่งขันกัน และสำหรับพิธีมอบรางวัลก็มีขึ้นในวันสุดท้ายครับผลการแข่งขันในส่วนของนักกีฬาไทยก็มีดังนี้ ในรุ่นอิลกาโฟ ชนะเลิศเป็นของ น้องดาวินชูครับนักกีฬาชายหนุ่มน้อยดาวรุ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันครั้งนี้ ส่วนน้องข้าวตังครับนักกีฬายอดเยี่ยมของสมาคมเรือใบล่าสุด นางสาวปรินทรัพย์ยิ่ง ก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันครับ เฉือนกันนิดเดียวครับได้รางวัลรองชนะเลิศ นอกจากนั้นนักกีฬาไทยที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นก็มี2พี่น้อง ทอนทันรัตนะที่คว้าอันดับ3และ4ไปครอง โดยหลังจากนี้นะครับน้องๆนักกีฬาไทยก็เตรียมเข้าฝึกซ้อมกับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย เพื่อเตรียมทีมแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ในปลายปีนี้ครับก็ขอให้น้องทุกคนนะครับตั้งใจฝึกซ้อมให้เต็มที่จะได้ ลงล่าเหรียญทองในซีเกมปลายปีนี้ครับ มากันที่รุ่นอิลก้า 6 กันบ้างครับก็มีนักกีฬาไทยนะครับลงทำการแข่งขันหลายคนเช่นกันครับและก็มีผลการแข่งขันดังนี้ครับ ในรุ่นอิลก้า 6 นะครับคนที่ได้รางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ก็คือน้องเกรซมอนโกเมอรี่ซึ่งเป็นน้องสาวของโซเฟียมอนโกเมอรี่นักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยที่เคยไปโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสมาแล้วนะครับ โดยกลุ่มนี้ครับอันดับ 2 ก็เป็นของนักกีฬาจากมาเลเซีย สำหรับอันดับ 3 และ 4 เป็นของนักกีฬาทีมชาติไทยครับน้องป๊อปอายนภศรขุนบุญจันทร์ ซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็มีน้องปริมพอฝันบุญนาคที่ เข้ามาเป็นอันดับที่ 4 ครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของน้องเกรซมอนโกเมอรี่ครับซึ่งเป็นน้องสาวของโซเฟียมอนโกเมอรี่ที่ครั้งนี้นะครับคว้ารางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาเรือใบอิลก้า 6 นะครับว่าเธอมีเส้นทางชีวิตอย่างไร และก็มีเป้าหมายอย่างไร มีความฝันที่จะเจริญรอยตามพี่สาวอย่างโซเฟียมอนโกเมอรี่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปพบกับน้องเกรซมอนโกเมอรี่กันครับ สวัสดีครับเกรซ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้แข่ง ในรายการนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ เมื่อวานแข่งทำได้ดีกว่านี้นิดนึงค่ะ แต่ก็ถือว่าผลงานก็เสถียรอยู่ค่ะ
เกรซมาเล่นเรืออิลก้า 6ได้กี่เดือนแล้ว
ค่ะ หนูเริ่มเล่น น่าจะเกินปีแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนั้นพี่มาช่วยซ้อมให้ค่ะก่อนรายการ Eastern Seaboard แล้วหนูก็เลยลองเล่นเป็นอิลก้า6เพราะว่าพี่บอกว่าไม่กล้าไปสอนอิลก้า4เพราะว่าไม่ได้เล่นมานานก็เลยให้หนูมาเล่นอิลก้า6แล้วหลังจากนั้น พี่ท็อปก็เห็นว่าหนูเล่นได้โอเคอยู่ค่ะก็เลยจะไปเป็นช่วยเป็นคู่ซ้อมให้พี่ค่ะกับงานโอลิมปิกแล้วหลังจากนั้นหนูก็เล่นมาตลอดค่ะ มีช่วงพักไปเล่น 420 ไปประมาณ 3 เดือนค่ะ แต่นอกจากนั้นก็เล่นอิลก้า6ค่ะ
ความ ต่างระหว่างเรือคู่ 420 กับเรือเดี่ยวเนี่ยมันมีความแตกต่างยากง่ายยังไง
ค่ะ หนูรู้สึกว่าเรือคู่มันจะเป็นการแต่ง มีโฟกัสเรื่องการแต่งใบเยอะอยู่ค่ะ มันจะเป็นแบบเทคนิคมากกว่าอิลก้า6ค่ะ มี หลายอย่างที่ต้องปรับ แล้วอิลก้า6มันจะ ไม่ต้องมีการร่วมมือกับใครอะค่ะมันเป็นตัวเราเอง หนูก็ว่ามันก็ยากต่างกันค่ะ
พี่โซเฟียเป็นนักกีฬาโอลิมปิก เขาได้เอาประสบการณ์ในโอลิมปิกมาเล่าอะไรให้เราฟังบ้าง
ก็มีเล่าเรื่องบ้างแต่ก็ส่วนมากก็จะเป็น เราดูเขาเองค่ะผ่าน track อะค่ะ เราค่อยมาคุยกับพี่ทีหลังว่าเอออันนี้เป็นอะไรมาบ้างแต่เราก็พอรู้อยู่ค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่บนน้ำ
สิ่งที่เรามองพี่สาว
ค่ะ
คือเขาเรียกว่าจุดเด่นจุดแข็งจุดที่แบบว่าเราเอามาเป็นตัวอย่างมาพัฒนาตัวเราได้เนี่ยเราเห็นอะไรในตัวเขา
พี่โซเฟียมีวินัยมากเลยค่ะคือจะตั้งใจออกกำลังกายอยู่บนน้ำก็ตั้งใจอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่ค่อยมีเหมือนแบบไม่อยากทำไม่ไปคือพี่ไม่อยากทำแต่พี่ก็ทำอยู่ดีค่ะพี่มีวินัยมากค่ะ
มีความตั้งใจในตัวเองไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีเป้าหมายเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเหมือนพี่โซเฟีย
ค่ะ หนูอยากไปมากเลยค่ะ ก็ถ้าไม่ LA ก็ที่เมลเบิร์นหนูอยากไปค่ะ
ทำไมเราถึงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโอลิมปิก
ทำไมหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบจุดสูงสุดของการเป็นนักกีฬาค่ะแล้วหนูอยากไปให้ถึง
นอกจากพี่โซเฟียแล้ว นักกีฬารุ่นพี่ ที่เราชื่นชอบเราเห็นเขาเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลคือใคร
นอกจากพี่โซเฟีย มาพี่ท็อปพี่แบม <laughs> ค่ะ
เวลาเราเจอ เราอยู่กับพี่ท็อปเนี่ยพี่ท็อปเขาแนะนำอะไรเราบ้าง
พี่ท็อปเขาก็เป็นโค้ชหนูไปแล้วนะคะ ก็แนะนำทุกอย่างนะคะสอนหนูเลยค่ะ
สำหรับเด็กๆคนอื่นๆที่ เขาคิดว่าเรือใบเป็นเรื่องยาก
ค่ะ
เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะไปเล่นได้อะไรเงี้ยมีอะไรจะบอกเด็กๆเหล่านั้นไหม
ทุกกีฬามันก็ยากหมดค่ะมันแค่ยากไม่เหมือนกันเรือใบมันอาจจะใช้เวลาในการเรียนนานหน่อยแต่พอเรียนแล้วมันก็ไม่ได้ยากกว่า กีฬาอื่นค่ะมันแค่ใช้เวลาเพิ่มมานิดนึง ค่ะแต่หนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมาก
เรามีวันนี้ได้เราอยากจะขอบคุณใครบ้าง
อยากขอบคุณพ่อแม่พี่หนูค่ะโค้ชทุกคนโค้ชครูหลิมพี่ท็อปครูโอ๊ตค่ะแล้วสมาคมเรือใบแห่งชาติแล้วสโมสรราชวรุณค่ะแล้วปตทสผค่ะ I'd like to thank the Yacht Racing Association of Thailand, RBYC, all of my coaches, Kulim, Pitop, Kurot, and everyone else who has ever taught me, and my family, and PTTEP. And we are really excited this year to have the SEA Games hosted in our home waters. So please ติดตาม <laughs> follow us.
ครับก็วันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนนะครับผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ